จัดการฮุนเซนทุกอย่างคือจบ ถล่มบ้านมันเลยค่ะ วงการนี้ถล่มบ้านมันอย่างเดียวค่ะ ถล่มตระกูลฮุนเซนทีเดียวคือทุกอย่างคือจบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าหนูตื่นเช้ามา หนูจะได้ข่าวดีว่าฮุนเซนถูกถล่มโดยคนไทย จากใจเขมรคนหนึ่ง ถล่มเลยค่ะ ถล่มฮุนเซนคนเดียวคือทุกอย่างจบ ตระกูลฮุนเซนตายไปประเทศชาติบ้านหนูเจริญขึ้นเยอะเลยค่ะ
นี่แหละครับทุกคนนะสาวเขมรออกมาบอกว่า ทุกอย่างอยากให้มันจบคือถล่มบ้านฮุนเซนนะครับ ทำลายตระกูลฮุนเซนนะครับคนกัมพูชาจะอยู่ดีกินดีประเทศจะได้พัฒนานะครับโอ้โหสาวเขมรกลับบ้านไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมนะฮุนเซนถอดสัญชาติแน่นอนนะยึดที่ดินยึดบ้านแน่นอนนะครับ มาเข้าข้างคนไทยนะครับแต่สาวเขมรคนนี้ก็อยู่ประเทศไทยนะครับนะเขาพูดจานะครับนะสนับสนุนคนไทย นี่แหละเขาว่านะครับเขาบอกให้ทหารเขมรยอมแพ้นะครับยังไงก็สู้ทหารไทยไม่ได้ นะครับ บากิต้าจะให้มาฟังคลิปเต็ม ของสาวเขมรนะครับทุกคน
คนไทยนะคะ ประเทศไทยนะคะ สั้นๆ จัดการฮุนเซนทุกอย่างคือจบ ถล่มบ้านมันเลยค่ะ วงการนี้ถล่มบ้านมันอย่างเดียวค่ะ ถล่มตระกูลฮุนเซนทีเดียวคือทุกอย่างคือจบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าหนูตื่นเช้ามา หนูจะได้ข่าวดีว่าฮุนเซนถูกถล่มโดยคนไทย จากใจเขมรคนหนึ่ง ถล่มเลยค่ะ ถล่มฮุนเซนคนเดียวคือทุกอย่างจบ ตระกูลฮุนเซนตายไปประเทศชาติบ้านหนูเจริญขึ้นเยอะเลยค่ะ จากใจเขมรคนหนึ่ง หนูไม่รู้ว่าวิดีโอนี้หนูโพสต์ออกไป หนูจะมีแผ่นดินอยู่ไหม ฝั่งเขมรไม่ต้อนรับหนูหรอก หนูรู้ โพสต์วิดีโอนี้ไปฝั่งเขมรนี่ถล่มหนูยับแต่หนูไม่แคร์ค่ะ เพราะทุกวันนี้หนูอาศัยแผ่นดินไทยมาครึ่งชีวิตของหนูแล้ว ถ้าหนูตายหรือหนูเป็นอะไร หนูขอแค่เป็นปุ๋ยดินให้แผ่นดินไทย ขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้หนูมีกินมีใช้มีงานทำ ขอบคุณคนไทย ที่อยู่เคียงข้างหนู ที่ไม่เคยทำร้ายหนูเลย ส่วนน้อยนัก จริงๆนะคะ พูดจากใจไม่เอา คอนเทนต์อะไรทั้งสิ้น หนูอยู่ประเทศไทยมาครึ่งชีวิตของหนูแล้ว ไม่เคยเจอคนไทยที่เอาเปรียบหนูเลย ถามว่ามีบ้างไหมมันคงมีแหละ แต่มันน้อยน้อยมาก ขอบคุณมากนะคะที่ให้แผ่นดินหนูอยู่อาศัย ขอบคุณจริงๆถึงวิดีโอนี้หนูไม่มีแผ่นดินจะอยู่ก็แล้วแต่ แต่หนูก็ขออยู่ประเทศไทยนะคะ ขอบคุณมาก ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด ขอให้ประเทศไทยจงเจริญ ขอให้ทหารไทยสู้ๆขอเอาชัยชนะกลับมานะคะ จากใจ เขมรคนหนึ่ง ที่อยู่โดดเดี่ยวที่เมืองไทย ขอบคุณมากนะคะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะสาวเขมรบอกว่าทุกอย่างคือจบทำลายบ้านฮุนเซนทำลายตระกูลฮุนเซนนะครับนะคนเขมรชาวเขมรถึงกับยอมรับไม่ได้นะครับเมื่อคนในชาติคนในบ้านตัวเองพูดแบบนี้นะครับยอมรับความจริงไม่ได้นะครับทัวร์เขมรชาวเขมรถึงมาลงผู้หญิงคนนี้ครับนะตอนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะครับสาวกัมพูชาคนนี้โดนปลดสัญชาติโดนยึดบ้านยึดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยครับนะ ล่าสุดกลับประเทศไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาก็อยู่ไทยนะท่านผู้ชม คนไทยพี่ๆคนไทยคิดว่ายังไงนะคนแบบนี้สมควรอยู่ในประเทศไทยไหมครับนะ บ่าวกีตาร์ได้มาเห็น ของ สาวเขมรคนนี้พูดแล้วก็มีเหตุผลนะครับนะเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่ารบกับไทยไม่ชนะอยู่แล้วนะครับทหารตุ๋ยไป 7,000 กว่านายนะครับฮุนเซนปล่อยทิ้ง ขว้างนะครับให้ อีกาอีแร้งนะครับนะกินนะครับปล่อยให้เป็น อาวุธชีวภาพเหม็นทั่วไป ครับชายแดนทำให้ทหารไทย นะครับ อยู่ไม่ได้ความคิดของฮุนเซนนะครับนะคือชาวเขมรเขาก็ออกมาตอบนะท่านผู้ชมตอบ คนในบ้านเขาคนในประเทศเขานะครับนะมาฟังเขาตอบคนในประเทศเขานะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย หนูงงมากเลยหนูผิดอะไร คือฝั่งกัมพูชาฝั่งบ้านหนูเขาเอา แคปหน้าจอ TikTok หนูไปลง นะคะ คือหนูผิดอะไร เขมรบางคน เขาว่าหนูแบบยังไงอะกลับไปไม่มีที่ยืนแน่นอน หนูงงมากคนเก่งๆที่ในเช็คในคอมเมนต์หนูเนี่ยเขมรบ้านหนูเนี่ย ทำไมไม่ออกรบเอง คนอยู่แต่บ้าน ดูโทรศัพท์ แต่คนไม่นึกถึง ทหารที่ออกรบ คุณรู้ไหมว่าลูกเมียเขาคิดยังไง ตัวเองเก่งแต่อยู่บ้าน แต่ปล่อยให้ทหารทำหน้าที่ ถ้าคนเก่งจริงคนก็ออกรบเองเลย ใช่ไหมล่ะ หนูผิดตรงไหน หนูแค่ให้ยุติการรบ ให้ทหารถอยยังไงก็ไม่ชนะ ยังไงเราไม่ชนะอยู่แล้ว อีกอย่าง แล้วคนเขมรบางคนอ่ะเขาบอกว่าคนไทยอยากได้แผ่นดินเขา เอาส่วนไหนมาคิดคะ ว่าคนไทยอ่ะ อยากได้แผ่นดินบ้านหนู ถ้าเขาอยากได้จริงๆน่ะไม่ใช่ให้คนจีนมาซื้อ ที่เปิดกิจการเต็มบ้านเต็มเมืองหรอกทั้งๆที่คนไทยอยู่ติดกับประเทศที่สุดแล้ว งง ถ้าคนไทยอยากได้แผ่นดินเขมรจริงๆ ทำไมคนไทย ช่วยเหลือปู่ย่าตายายเรา ถูกไหมคะ มองแต่ความผิดคนอื่นแต่ไม่มองความผิดของตัวเอง ประชาชนบางคนเก่งเหลือเกินแต่ตัวเองยังนอนสบายใจอยู่ที่บ้านกับลูกเมียแล้วนานาที่เป็นทหารนะออกรบอ่ะ ไม่คิดถึงบ้างเหรอว่าเขาคิดยังไงลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งหลายร้อยรายเนี่ย ใครที่ช่วยเหลือครอบครัวเขาล่ะแล้วใครจะดูแลครอบครัวเขาต่อไปล่ะถูกไหมคะ แค่ให้ยุติการ ยิง ยุติการทำสงครามหนูผิดด้วยเหรอ หนูผิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ คนไทยเขาไม่ได้อยากได้แผ่นดินของเราหนูก็พูดไปแล้วแต่หนูผิด ที่เข้าข้างไทยหนูไม่ได้เข้าข้างไทยนะคะ หนูพูดความเป็นจริงเขาไม่ได้อยากได้ของเราเลยถ้าเขาอยากได้จริงๆเนี่ยช่วงที่เราอ่อนแอเขาก็ยึดได้ทำไมเขาไม่ยึดทั้งๆเขามีอาวุธครบมือสมัยนี้แล้วไม่ใช่สมัย เขมรแดง มันเป็นสมัยไหนแล้ว อย่าให้ คนบ้านหนูคิดเยอะๆแต่ทำไมไม่มีใครคิดเยอะๆคิดแค่แบบเขาออกมาแบบไหนก็ เห็นแบบนั้นก็ว่าไปแบบนั้นเขาพูดแบบไหนก็ไปแบบนั้นเหรอ
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะสาวกัมพูชาพูดความจริง คนเขมรถึงรับความจริงไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะสั่งฮุนเซนสั่งมาเลยบอกว่าปลดสัญชาติยึดที่ดินยึดที่นายึดที่บ้านนะครับนะครับสาวเขมรกลับประเทศไม่ได้แล้วครับนะหลังจากเข้าข้างไทยนะครับเขารักสันติภาพนะครับเขาพูดความจริงคือเขมรไม่มีเครื่องบินรบนะครับนะคือสู้กับไทยไม่ได้อยู่แล้วครับนะคือทหารนี่ตุ๋ยไปจำนวนมากนะครับสาวเขมรคนนี้เขาก็พูดถูกนะท่านผู้ชม นะครับแล้วคนเขมรยอมรับไม่ได้ก็มาด่าเขามาว่าเขานะครับว่าขายชาติลืมกำพืชนะครับ นี่แหละครับ